กราบสวัสดีเหล่าเพื่อนบ้านเกมเมอร์ทั้งหลายครับ G N GAMER S Channel ขอต้อนรับอยู่กับผมน็อตหรือ Norty Gangnot Sde นะครับ นี่คือ Bejeweled สาม เรามาเล่นกันต่อครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นในโหมด Lightning ซึ่งการเล่นใน คลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่นกันทั้งหมด สาม รอบนะครับ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาดูด้วยกันนะครับว่าใน สาม รอบนี้ รอบไหนผมทำคะแนนได้ดีกว่ากันนะครับ โอเค โหมด Lightning ก็คือโหมดที่เราจะเล่นกันในวันนี้ครับ เราจะเล่นกันทั้งหมด สาม รอบนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ เอาเอา ยากแล้วทีนี้ โอเค ต้องกะยากซะด้วยสิ กะให้ยากเย็นแสนเข็ญมาก โอเค โอเค เวลาจะหมดแล้ว ในรอบแรก ในเซตแรก โอเค ไปเซตสอง ฝีมือ drop ไปพอสมควรเลยนะฮะ ตอนนี้ ต้องใช้การเฉลยมาช่วย โอเค พอไปได้อยู่ แค่ตอนนี้เท่านั้นเองอะ เวลาจะหมดแล้ว แล้วไม่มีอะไรมาเติมด้วยนะ เวรละ เวรละ ปึ๊บ โอเค ไม่ทันโอ้ เอ้ย โอ้โห เฮ้ยแสนแปด ผลในรอบแรกนี้ก็คือในช่วงที่เป็นแต้มแรกเนี่ย ทำออกมาได้แบบ พอใช้นะแต่พอมาเป็นเซตที่สองเนี่ย มันน่าแบบ ขัดใจนิดนึงเพราะว่า มันหลายสีเหลือเกินจนผมมองไม่ออกว่าอันไหนเป็นอันไหนจนทำให้คะแนนมัน drop ในส่วนของการคูณสอง พอมาคูณสามเนี่ยเริ่มดีขึ้นขึ้นมาเฉยครับ speed ก็เริ่มสูงขึ้นด้วย รอบสี่นี้ก็พอได้ แล้วก็ยังมีช่วง last ที่ยังพอ เหมาะพอสมควรอยู่นะครับเอาละ รอบแรกจบไปด้วยคะแนน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย คะแนนนะครับรอบที่สอง จะเป็นยังไง พร้อมแล้ว รอบสองเริ่ม โอ้โห ได้เวลาสะสมมาก่อนเลย ได้เร็วมากครับ โอเค อ่ะ มันอาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้ เราได้ใช้สมาธิกับมันได้มากที่สุดนะฮะ โอ้โห ถือว่า เริ่มดีขึ้น ในรอบที่สองนี้นะครับ โดยที่ ในเซตแรกเนี่ย ยังออกตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มาเริ่มดีขึ้นประมาณรอบสองกับรอบสามครับ พอมาเซตที่สี่ก็เริ่ม drop ลง drop ลง เพราะเนื่องจากที่ว่า เวลามันค่อนข้างบีบรัด นะครับ จึงผลสรุปก็ได้ตามนี้ครับ ก็ได้ flame ยี่สิบหก ชิ้น star หก ชิ้น hyper cube สอง ชิ้น แล้วก็เวลาที่ถูกบวกเพิ่มไปทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ สอง นาที สิบ วินาที แล้วก็คะแนนสะสมที่ผมได้นะครับ ก็คือ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน ก็ผมถือว่าเป็น คะแนนที่ดีที่สุดครับ แต่ ยังไม่จบแค่นั้น เพราะเรายังมีรอบสุดท้ายที่ผม จะต้อง ลองฝึกอยู่นะครับ ถือว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เรา อยากจะฝึก ความไวนะครับ เพราะว่าการเป็นเกมเมอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเกมอื่นที่แบบว่ามันต้องใช้ความว่องไวเนี่ย การแยกแยะ ให้ออกเนี่ย มันก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแน่นอนอยู่แล้วครับ <coughs> โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ รอบสุดท้ายในโหมด Lightning เริ่มครับ โอเค อันนี้ยังได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ในระหว่างที่เลี้ยงอยู่มันก็จะเร็วขึ้น ไหนเริ่มรวนแล้วเริ่มรวนแล้ว รวนรวนรวน โอ้โห ตารอบสามรอบนี้ตาลายมากและได้รอบสั้นมากเลยครับสามรอบ โอ้โห ถือว่า มันก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไปนะครับ ก็ยังแย่ไม่เท่า รอบที่ หนึ่งอยู่แล้ว แต่โดยรวมแล้วก็เยอะกว่ารอบที่หนึ่งครับ ก็ได้ fame ไป สิบเอ็ด ชิ้น star ห้า ชิ้น hyper สาม ชิ้น แล้วก็เวลาที่ถูกบวกเพิ่มไปน้อยมากครับ ห้าสิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง Best Move ที่ทำได้ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย คะแนนครับ แล้วก็คะแนนตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งคะแนนเก่านั้นผม ทำเอาไว้สามอันดับแรกนะครับ ซึ่งอันแรกนั้นก็ยังใช้ชื่อเก่านะฮะ ตอนนั้นคือยังเป็น เครื่องเก่าที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ แล้วก็อันดับสองก็คือน่าจะเป็นอันดับล่าสุดนี่แหละ หรือไม่ก็ อันดับที่เพิ่งได้ นะครับ แล้วก็อันดับสามก็อย่างที่เห็นเลย โอเค ก็แข่งครบไปแล้วนะครับ สามรอบ ซึ่ง challenge นี้เป็น challenge ฟรีครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือที่ผมอยากเล่น เปิด challenge เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะ เพิ่มเพื่อนนะครับ อยากจะสนิทกับเพื่อนๆที่เป็น VTuber แล้วก็ YouTuber เยอะๆนะครับ ส่วนเรื่องแคมเปญเนี่ยเราจะเริ่มต้นไหมเดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกทีครับว่า เราจะตั้งกฎกติกายังไงดี ซึ่ง การเล่นสามรอบที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งส่วนหนึ่งในกติกาของโหมด Lightning ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ผมจะส่งคำท้าไปให้กับใครนั้น ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ ท้าอะไรอย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่มีเงินมากพอสำหรับการไป ส่งของขวัญส่งเกมนี้นะครับ ไปให้กับ VTuber ที่ยังไม่มี แต่ก็อย่าถือกันเลยครับ เพราะว่าผมก็เป็นเกมเมอร์สายฟรีคนหนึ่ง นะครับ แต่ที่ผมอยากจะทำ หน้าที่เกมเมอร์ให้ดีที่สุดก็เพราะว่าอยากจะมีเพื่อน ใหม่ๆเยอะๆนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ผมก็คือ การมีเพื่อน ในอุดมคติของผมเนี่ยก็คือเป็นมิตรกับทุกคนได้อย่างง่ายๆ และไม่ดูถูกคนอื่นครับ โอเค อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อยนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคน พยายามคิดให้กว้างแล้วก็ตีความไปในทางที่ดีที่สุดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมฝาก Subscribe ไว้ and share กันด้วย สำหรับวันนี้ G N Gamer S ของวิดีโอนี้ได้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ครั้งหน้าจะเป็นการแข่งอะไรหรือจะเป็นเกมอะไรนั้นไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ